เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พวกเราทีมบ้านละคร จากโรงเรียนอุบลรัตน์รากัญญา ราชวิทยาลัยนครราชสีมา ภูมิใจนำเสนอละครคุณธรรมเรื่อง บาปในคาบบุญ เมื่อความโลภความมัวเมาคือเส้นทางสู่อบาย และเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ยืนนะจ๊ะยืน
เชิญค่ะ
เขาบอกว่าวัดบ้านเรานี่มีเปรต มันจะมีจริงหรือคนแก่เขาพูดหลอกเด็กกันวะ มึงไม่ต้องกลัว มึงมากับกู งานนี้กูจะพาไปล่าท้าเปรตตัวเป็นลิกกี้ ตามกูมา แถวนี้มีเปรตบ่จ้า ฉันอยากเห็นเปรตเดินดีแท้ๆมีเปรตทำอะไรอีกกี้ ของแท้ เพิ่งเคยพบเคยเห็น อีกี้ ลูกพี่
บอกแล้วอย่ามาเล่นแถวนี้ตอนกลางคืน เป็นไง เจอของดีเข้าแล้วไหมล่ะ
ก็แม่ฉันนะบอกว่าวัดแถวนี้นะมีเปรต ฉันก็เลยอยากมาดูตัวเป็นๆนะหลวงพี่ แต่ฉันก็อยากรู้ว่าวัดแถวนี้ทำไมมันถึงมีเปรตขึ้นได้ล่ะหลวงพี่
อยากรู้ไหมล่ะ ถ้าอยาก
ไอเนเน่ไม่เห็นเลยทีเนี้ย
ตามอาตมามา
ไป
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ตามหลวงพี่ไปเร็ว น่ากลัวค่ะ
โอ้ยฉากคลีนมากสวยมาก
เป็นไงเรื่องไม่ได้เจอกันนานดีอยู่เด้หรอนี่ ไหนเขาว่าปีนี้ลูกสาวช่วยหาผ้าป่ามาสร้างศาลานี้
แม่นไอ้นางนั่นเด็กมันซอยหาผ้าป่าทางสาย เทมาให้ หาซอยกัน สิได้สร้างศาลาให้นี่ เออ นี่ อีนาง
เออ ไปเจอแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้วเนาะ แล้วแม่อีนางล่ะเป็นไงเด้อ
กะไคแน่อยู่ การงานกะดี ได้เอาเงินมาซอยผ้าป่าเฮานี่เด้ เออ เดี๋ยวขึ้นศาลาไปก่อนเลยเด้อ เดี๋ยวแต่งเสร็จก่อน
เมาท์กันละ
ทำไรน่ะ
โอ้ย เงินชาวบ้านเขาเอามาทำไม่ได้ดอก บาปกรรม เอาคืนศาลาซะเด้อ เด็กน้อยน่ะเนาะ มันก็ต้องคอยบอกคอยสอน เด็กน้อยมันก็เหมือนต้นกล้านั่นแหละ ปลูกวันนี้ วันหน้าได้เติบโตเป็นคนดี
โอ้ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันดีแท้ๆ วันนี้
งั้นก็ขึ้นคำถวายพร้อมกันเด้อ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจี
วร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวร เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สา
เอา ขึ้น
นี่ตาเถิด อันนั้นคือส่วนที่เหลือในต้นผ้าป่าเด้อ เอาขึ้นถวายพร้อมกันไปเลย
เอา รับน้ำมนต์พร้อมกันนะโยมเด้อ จะได้ร่ำร่ำรวยรวย ไม่เจ็บไม่ป่วย ทำมาค้าขายก็ดีขึ้นนะโยมเด้อ เอา รับน้ำมนต์แล้วก็พากันนับเงินผ้าป่าทั่ว จะได้แจ้งให้ชาวบ้านรู้ว่าได้เท่า